Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
หลาย EP นะที่เราเฉียดไปเฉียดมา
เออ
เรื่องของการล่มสลายของสหภาพโซเวียต
อ๋อวันนี้จะมาลง
นะ
detail ให้ใช่ไหม <chuckles>
แต่เราก็ยังไม่ลงลึกมากนะครับสำหรับคอนเซปต์ของรายการเราก็คือเอาเรียกพอให้ได้เห็นภาพนะฮะ
เออ ค่ะ อา ใช่ๆๆ
ที่เราเฉียดไปเฉียดมาคือเราพูดกันอยู่เสมอว่าพอสงครามโลกครั้งที่2จบลงมันก็เป็นช่วงสงครามเย็น
ค่ะ อา
และสงครามเย็นจบลงอย่างเป็นทางการก็ตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย
ใช
ในปี 1991
่ ค่ะ
แต่เราไม่เคยลงไปขยี้ว่าไอ้ การล่มสลายของสหภาพโซเวียต
ที่มาที่ไปใช่ไหมมันมาจากไหน
มัน ปัจจัยอะไรบ้างนะฮะถ้าโดย
ค่ะ เผื่อไม่ทันเนาะเด็กยุคใหม่อาจจะไม่ทันรุ่นเรายังทันนะ
รุ่นเราทัน
รุ่นเราทันใช่ๆ
ถ้าเอาภาพรวมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยายนะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายมันก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นสู่อำนาจของมิคาเอล กอร์บาชอฟนะครับ
อา
เรื่องของนโยบาย Glasnost Perestroika ของเขานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยเรื่องของการล่มสลายของชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก
ค่ะ
การแยกตัวของชาติสมาชิกในสหภาพโซเวียตแล้วก็ความแตกแยกภายในพรรคคอมมิวนิสต์เอง
อืม ใช่
ทั้งหมดเนี่ยมันประเดประดังมาในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ใกล้ๆกันใช่ไหมรับไม่ไหวฉันเลยไปเสียเลยใช่ไหมคะเลยต้องล่มสลาย
ครับ อย่างเรื่องแรกคือตอนนั้นถ้าเราจำได้คือมิคาเอล
ค่ะ
กอร์บาชอฟเนี่ย
อืม
ขึ้นสู่อำนาจนะครับในปี
ค่ะ
1985 ปีนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำสูงสุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงประมาณกลางยุค 80s เนี่ย
ค่ะ
สหภาพโซเวียตคือมีสภาวะที่ย่ำแย่มากทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การเมือง
ใช่ มันก็เลยบีบให้เขาต้องปรับเปลี่ยนเนาะแล้วก็ปฏิรูประบบเศรษฐกิจครั้งใหญ่
เขาพยายามทำคือไอเดียเขาดีนะครับเป้าหมายเขาดีเขาอยากจะก็มันแย่เพราะนั้นมันต้องทำให้ดีแหละ
อืม ค่ะ ใช
ที่นี้ทำให้ดีทำยังไงมันก็ต้องทำให้มีความทันสมัย
ค่ะ
ทั้งด้านการเมืองทั้งด้านเศรษฐกิจเพราะเขาก็มองว่าถ้าแบบเดิมเนี่ยมันทำให้มันทุกอย่างมันย่ำแย่งั้นก็ต้องปฏิรูปสิ
ใช่ ก็จริงๆก็คือแบบมันอยู่กับระบบคอมมิวนิสต์มานานใช่ไหมไอ้ที่การปฏิรูปยุคนั้นมันจะไปไหนมันก็เหมือนกับปฏิรูปไปให้เข้าใกล้ระบบโลกเสรีอะเนาะ
เออแต่มันดันกลายเป็นว่าไอ้นโยบายปฏิรูปของเขาเนี่ย
อาเขาทำอะไรบ้าง ค่ะ
คือคิดว่าดีเนาะแต่กลับกลายมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ใช่
ทำให้สหภาพโซเวียตพบกับจุดจบ
อาแต่มันก็จะถ้าในอีกมุมหนึ่งอะคุณน้ำมนต์มันก็เป็นสภาวะบีบบังคับเนาะ
ด้วยใช่ไหม
เพราะว่าในเมื่อรอบๆยุโรปแถบๆตะวันตกอะเขาไปอีกแบบหนึ่งแล้วแล้วเขามีความเจริญที่แบบว่ามากกว่าอย่างชัดเจนมันก็ถูกเรียกร้องจากคนในประเทศตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะอา
ครับ ทีนี้ถามว่านโยบายปฏิรูปประเทศของเขาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะฮะถ้าตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยังจำได้คำนี้
เรียนมาตั้งนาน <chuckles>
นโยบาย Glasnost Perestroika นะฮะชื่อมันดูแบบรัสเซียเนาะ
ใช่ค่ะ เราก็จำได้เนาะชื่อมันน่าจำอะมันฟังแล้วมันแบบเออ
มาดูน่ารักดีเนาะ
ใช่ๆ
Glasnost Perestroika
ใช่ค่ะ
มันคือชื่อของ2นโยบาย
อา
เวลาพูดก็มาพูดติดกัน
ค่ะ
Glasnost เนี่ยนะฮะมันแปลว่าการเผยแพร่
อืม
Perestroika แปลว่าการปรับปรุงโครงสร้าง
นี่ไงมันก็มาตามชื่อเลยใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นนโยบาย
โอเค
Glasnost เผยแพร่อะไร
ค่ะ
ก็คือ ความหมายของมันคือจริงๆมันเป็นนโยบายที่สหภาพโซเวียตเขาอนุญาตให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการพูดและวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้มากขึ้นนี่แหละ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงจุดเริ่มต้นคนเราแบบมันพอมันพูดได้คุยได้แสดงความคิดเห็นได้
ก่อนหน้านั้นมันอัดอั้นไง
ใช่
มันถูกกดถูกเก็บกดมานานใช่ไหมครับ
ถูกถูก ใช่ค่ะ
ทีนี้เปเรสตรอยกาก็อย่างที่บอกเป็นการปรับปรุงโครงสร้างก็คือนโยบายที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศนั่นแหละเพื่อจะคิดว่ามันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ เออ ใช
นะฮะ
่
ทีนี้ไอ้ตัวนโยบายเนี้ยมันทำอะไรโดยภาพรวมก็คืออนุญาตให้ มีกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล
อา
ยกเลิกกฎระเบียบที่มีความเข้มงวดของรัฐบาลที่มีต่อเศรษฐกิจเพราะแต่เดิมคือมันคอมมิวนิสต์จ๋า
ค่ะ ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะทีนี้พอมันเริ่มผ่อนคลายซึ่งจริงๆเนี่ยเราดูเราฟังอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกมันก็ต้องดีสิ
แหมแต่เราอย่าลืมเนาะคุณน้ำมนต์พอยุคนั้นนะคุณปิดอะไรมาตั้งนานพอเริ่มให้เปิดอะไอ้เรื่องไม่ดีมันก็ออกมาเต็มไปหมดถูกไหมอา
มันน่าจะดีไหม ถูกต้องเลยเพราะว่าคนเก็บกดมานานที่นี้ฉันมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแล้วนะแต่เราต้องใช้คำว่าแค่มากขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช ค่ะ ใช่ๆ
เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งต่างๆที่ประชาชนหรือสื่อเนี่ยเคยรู้มา
อา
แล้วก็พูดไม่ได้ทีนี้แหละมันก็ออกมาเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเคยเป็น
ก็เริ่มแล้ว <laughs>
ด้านมืดอะ
ใช่ไหม
ของรัฐบาลที่พยายามปกปิดมาทีนี้มันปกปิดไม่อยู่แล้วไง
ค่ะ เริ่มถูกเปิดเผยทีละเรื่อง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 ใช่ไหม
ทีนี้บางคนที่ไม่เคยรู้อ้าวก็เลยได้รู้
ค่ะ
หลักฐานที่ไม่เคยเห็นก็เคยได้เห็น
ใช
ประจักษ์พยานที่ไม่เคยรู้ว่ามีก็ออกมาพูด
่ นั่นแหละ ที่มา <chuckles>
แล้วพอทั้งหมดทั้งมวลมาประเดประดังเข้ามาด้วยกันประชาชนชาวโซเวียตเองเขาก็เริ่มรู้สึกถึงอ๋อนี่คือความหอมหวานของ
ของประชาธิปไตยใช่ไหม
เสรีภาพ
อาอย่างงี้มันก็จะทำให้เห็นเนาะว่าชาติคอมมิวนิสต์ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้แบบที่เราเคยเป็นมามันไม่โอเคถูกไหมคุณน้ำมนต์เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มโหยหาประชาธิปไตยในแบบฝั่งตะวันตกใช่ไหม
ซึ่งแน่นอนเขาคงไม่รู้หรอกว่าประชาธิปไตยมันจะเป็นยังไงแต่เขารู้ว่าเอ้ย
ใช่ ไอ้แบบที่ถูกกดไว้อะมันไม่ไหวเนาะในอดีตอะอะไรเงี้ย
ไอ้สิ่งตอนเนี้ย ไอ้ตอนนี้เอ้ยมันมีทางเลือกแบบนี้ได้ด้วยเหรอเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้นี่นา
ใช่ๆ อา
นะฮะนั่นเองนั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้ตอนช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลง
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเราเจาะไปที่ทางยุโรปตะวันออก
อืม
แน่นอนก็อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตอิทธิพลนะอิทธิพลของโซเวียต
ใช่ๆ ซึ่งเขาก็ปกครองแบบคอมมิวนิสต์เนาะอย่างที่เราทราบๆกันแต่ระบบคอมมิวนิสต์อะพอเราทราบกันอะมันเหมือนกับว่าจริงๆพอมันรวมศูนย์ก็จริงแทนที่มันจะได้ประสิทธิภาพเนาะแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดถูกไหม
นะ ครับ ครับ
มันไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลอย่างที่เราทราบๆกันท้ายที่สุดมันเหมือนอย่างที่เรารู้กันว่าก็เริ่มแบบล่มสลายใช่ไหมเขาใช้คำว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
เขาถ้า
ชาติคอมมิวนิสต์แต่ละคนแต่ละ
จะ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้คือหลายๆประเทศก็จะเปลี่ยนแปลงการปกครองตัว่เอง
อา ใช ถูก
จากคอมมิวนิสต์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเลยในช่วงปลายยุค
ใช่
80s นั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบอกว่าไอ้ตอกฝาโลงตอนไหน ก็ตอนที่มีการทุบทำลายกำแพงเบอร์ลินนะฮะ
ถูกค่ะใช่
ก็เรียกได้ว่าคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกก็ถึงกาลอวสานเลยนะฮะในช่วงนั้น
อาใช่ ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ การแยกตัวของชาติสมาชิกในสหภาพโซเวียตเอง ซึ่งตอนนั้นเขามีการรวมตัวกันหลายที่ใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยชาติอย่างจอร์เจีย
อืม
ยูเครนลัตเวีย
ใช่
อาร์เมเนีย ลิทัวเนีย มอลโดวา เอสโตเนีย
อา
ตอนนั้นก็ประกาศแยกตัวจากสหภาพโซเวียตเพราะว่า
เจ๊ว่าเขาก็เริ่มรู้แล้วเนาะว่าโซเวียตคงมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วไง
ใช่ เขาก็ดูรู้แล้วว่าเอ้ย
อาพี่ใหญ่ไม่ไหวแล้วฉันไปก่อนดีกว่า <chuckles> ใช่ๆถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันเผ่นดีกว่า คือถ้าอยู่เดี๋ยวตายกันไปหมดนะฮะแต่ว่าอีกปัจจัยสำคัญหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อา
อันนั้นที่เราพูดมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องของ
ปัจจัยภายนอกเนาะอา
ภายนอกเนอะแต่ว่าปัจจัยภายในชัดๆเลยเนี่ยก็คือภายในพรรคคอมมิวนิสต์เองเนี่ยก็มีความแตกแยก
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าพอกบชอฟขึ้นสู่อำนาจเป็นผู้นำสูงสุดนะฮะ
อืม ใช่
ในนั้นมันก็มีหลายกลุ่มแหละ หลายก๊กหลายกลุ่ม
เออ ก็ทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนาะในเมื่อเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนขนาดนี้มันย่อมต้องมีคนไม่เห็นด้วยใช่ไหมคุณน้ำมนต์
คนที่ต่อต้านก็เลยไม่พอตัว
ใช่ ค่ะ
ไม่พอใจในตัวของกอร์บาชอฟไม่พอใจทำยังไงล่ะงั้นก็พยายามทำรัฐประหาร
ค่ะ อืม ใช
นะใน่ปี 1991 แต่ปรากฏว่ารัฐประหารครั้งนั้นไม่สำเร็จเนื่องจากว่า
ค่ะ เนาะ ประชาชนเริ่มไม่เห็นด้วยแล้ว
ประชาชนบอกเฮ้ยอ้าว
ฉันไม่เอาแบบ
อย่างนี้
เดิมนะใช่ไหม
จะกลับเป็นเผด็จการอีกเหรอไม่เอาไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ไม่เอาถูกใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดการต่อต้านจากประชาชนเพราะฉะนั้นรัฐประหารล้มเหลว
อา ค่ะ
กอร์บาชอฟก็ได้ที
ได้ทีได้ที <chuckles>
ลดอำนาจพรรคคอมมิวนิสต์ลงจนแทบว่าไม่เหลือเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยนะฮะปลายปี 1991 กอร์บาชอฟก็ลาออกจากการเป็นผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต
อา ใช่
แล้วก็ณจุดนั้นเองก็ทำให้
ถูก เรียกว่าจุดสิ้นสุดเนาะ
ถึง อวสานเลย
<chuckles> ใช่ค่ะอา
นะฮะ อ่ะทีนี้มันมีเกร็ดที่มาคู่กันนะเกร็ดแบบสนุกสนุก
อา มีความสงสัยนะรวมเกร็ดนี้ด้วยไหมคุณมนต์เมื่อก่อนเนี่ยตอนเจี๊ยบเด็กๆตอนสมัยที่เรายังอยู่มัธยมอะไรเงี้ยเวลาเราเรียนเราจะสงสัยว่าสหภาพโซเวียตกับรัสเซียมันต่างกันไหมถูกไหม อาแล้วทีนี้ในทางกฎหมายเนี่ยเขาต่างกันไหมคุณน้ำมนต์
เขาก็ถือว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้สืบทอดที่ถูกต้องของสหภาพโซเวียต
อา
มันยังเกี่ยวพันไปถึง มันจะมีคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติใช่ไหมฮะซึ่ง
ใช่ๆซึ่งเราก็รู้ว่ารัสเซียเป็น
เขาเป็นหนึ่งใน
เรียกว่าไงเป็นหนึ่งในอะไรว่าไงนะเป็นคนที่แบบ ซ้ายขวาได้อะอา
แต่นี้พอสหภาพโซเวียตมันจบลงไปแล้วนี่
ค่ะ
เพราะนั้นในทางปฏิบัติหรือในทางทฤษฎีอ่ะ
อา <chuckles>
<laughs> มันต่อมามันก็ต้องกลายเป็นว่าเป็นรัสเซียแทน
อา
นะฮะ
ก็คือถือว่ารัสเซียคือสหภาพโซเวียตใช่ไหมคือสหภาพโซเวียตเนี่ยจริงๆโดยภาพรวมคือมันรวมประเทศหลายๆประเทศอยู่ในนั้นถูกไหมมันเป็นสหภาพแหละแต่ว่าพอมันเป็นรัสเซียมันเหลือแค่
ใช่ ถูก ครับ เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเท่านั้นอา
แล้วก็อันนี้เป็นเกร็ดขำๆนะฮะ
ค่ะ
คือเราก็รู้นะว่าคนรัสเซียนี่ถ้านึกถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อา
ก็ต้องวอดก้าเนาะเขาดื่มกันเป็นแบบเพราะว่าอากาศมันหนาวไงก็ดื่มให้มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมอะไรอยู่แล้ว
ใช่ๆๆเป็นว่าเล่นเลยเออ ถูกค่ะ
แต่ปรากฏว่านายกอร์บาชอฟเนี่ย
<chuckles> ทำไม
หนึ่งในนโยบายปฏิรูปประเทศของเขาเนี่ยคือการรณรงค์ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อไม่รู้ตอนเขาคิดอะไร
ซึ่ง ไม่รู้คิดอะไรแต่ว่าคนรัสเซียจำนวนหนึ่งตอนนั้นน่ะไม่พอใจบอกเอ้ย
ค่ะ มันหนาวอะเนาะจริงๆมันเป็นของจำเป็นสำหรับคนเมืองหนาวเนาะ
แต่พอดีอ่ะมันคือเขาไม่ได้ทำให้เป็นกฎหมายเขาแค่รณรงค์นะฮะ
<chuckles> อา รณรงค์ค่ะ